ชิลมากเลยครับทุกคนอากาศดีเวอร์ ถ้าพูดถึง Moka Pot ต้องนึกถึงแบรนด์นี้เลยครับ คลาสสิกสุดขนมหรือว่าเป็นอาหารแช่แข็งก็จัดเก็บในตู้เย็นล่ะ
ไฟฟ้าเอาที่ไหนล่ะ
ต้องปั่นกันจนมือหงิกเลยหรือเปล่า มันมีอุปกรณ์การกรอง <laughs> ดื่มไม่ออกแล้วหนึ่ง ชมวิวเพลินจนลืมเปิดรายการไปเลยครับ สวัสดีครับ ช้างว่าปังนะครับ ต้อนรับปีด้วยบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะครับ ที่นี่ที่กรุงเทพนะครับ Bangkok Backyard นะครับ วันนี้มาทำอะไรที่นี่นะครับ มาแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวตามช้างมาเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับดูสิครับทะเลสาบแบบสวยมาก นะครับเราเห็นแบบเหมือนหลาย ๆ คนเนี่ยมีเทรนด์ในการตั้งแคมป์กันนะครับ แบบชิลๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ช้างก็เลยพาทุกคนนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศที่ร่มรื่น และอยู่ไม่ไกลเลยครับในกรุงเทพนะมาดูว่าแคมปิ้งเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อุปกรณ์สำหรับการแคมปิ้งแคมปิ้งแคมป์ใจเนี่ยเราก็มีจำหน่ายใน Central Department Store นะครับ เดี๋ยวตามช้างไปดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ
I just picked your name on the coffee cup. But a stroke of luck, the guy just messed up and gave your cup to
ชิลมากเลยครับทุกคนอากาศดีเวอร์ไม่น่าเชื่ออยู่ในกรุงเทพนะครับ กับที่นี่นะครับ Bangkok Backyard และวันนี้เอาใจนะครับ เทรนด์การเดินทางท่องเที่ยวที่กำลังมาแรง และเอาใจสายแคมปิ้งโดยเฉพาะเลยครับ กับ camping gadget อุปกรณ์กับการแคมปิ้งซึ่งมีจำหน่ายใน Central Department Store ด้วยนะครับ เริ่มจากคอกาแฟก่อนเลยครับ กับนี่ครับ Moka Pot นะครับของแบรนด์ Bialetti ถ้าพูดถึง Moka Pot ต้องนึกถึงแบรนด์นี้เลยครับคลาสสิกสุดๆเลยครับ ดีไซน์ก็สวยมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับสำหรับการเก็บความเย็นไม่ต้องกังวลเลยครับสำหรับสายแคมปิ้งนี่เลยครับจัดเต็มไปเลยครับกับตู้เย็นเคลื่อนที่ของ Dometic นะครับจัดเก็บพวกเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ไอศกรีมขนมหรือว่าเป็นอาหารแช่แข็งก็จัดเก็บในตู้เย็น Dometic เป็นระบบชาร์จไฟนะครับ ส่วนน้ำแข็งนะครับก็สามารถนะครับจัดได้เลยครับเป็น Stanley Cooler นะครับใส่ได้บรรจุน้ำแข็งได้เก็บได้สำหรับไว้ mix เครื่องดื่มเย็นๆ สบายๆ สดชื่นนะครับ ในส่วนของอ้าวแล้วไฟฟ้าเอาที่ไหนล่ะ
ไฟฟ้าเอาที่ไหนล่ะ
ต้องปั่นกันจนมือหงิกเลยหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่านี่เลยครับ เป็นแบตเตอรี่สำรองพกพาของ Dometic รุ่น Bluetti นะครับสำรองไฟนะครับ ใช้แรงไฟได้ทั้งวันไปเลยครับ มาดูบรรดาน้องๆกระติกน้ำบ้างนะครับ เอาใจสายหวานก่อนเลยครับ สายแบ๊วอย่างเรานะครับ ดีไซน์ต้องสวยก่อนนะกับแบรนด์ Go Series นะครับ สีชมพูมาพร้อมกับ straw ด้วยนะครับ ดูดง่ายมากๆเลย แล้วส่วนการเก็บร้อนเย็นนะครับ ก็นี่เลยครับ เป็นแก้ว mug ของ Stanley นะครับ เก็บความร้อนถึง สอง ชั่วโมง ความเย็น สาม ชั่วโมง น้ำแข็งนะครับถึง สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้มีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยนะครับ หรือการเก็บร้อนเย็นก็มีอีกรุ่นนึงนะครับเป็นของ Stanley นะครับ อันนี้มาพร้อมกับที่ดูดด้วยนะครับ นี่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ดีไซน์ก็เท่มากๆ ส่วนสายใส่ใจสุขภาพนะครับ แนะนำเป็นแบรนด์เกรลนี่เลยครับ เพราะว่าแบรนด์นี้นะครับ มีฟังก์ชันพิเศษก็คือ มันมีอุปกรณ์การกรอง <laughs> ดึงไม่ออกแล้วหนึ่ง เห็นไหมครับเพื่อความแน่นหนาเชื้อโรคจะได้ไม่เข้าค่ะ นี่ครับ ใส่น้ำเข้าไปนะครับมีการกรองโดยเฉพาะปลอดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะครับ สะอาดสุดๆกันไปเลยครับ เออ อืมดื่มเครื่องดื่มเย็นๆแล้วนะครับ ตอนนี้หิวแล้วหิวเอยหิวใจก็ต้องมีการ cooking นะครับ อุปกรณ์ทำอาหารต่างๆนะครับ นี่เลยครับ จัดเต็มเลย เริ่มต้นต้องมีเตาแก๊สปิกนิกพกพาก่อนนะครับ ของแบรนด์ Housekeeper นะครับ นี่นะครับเป็นสแตนเลสแล้วก็มีนะครับแก๊สกระป๋องนะครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งแพ็คเนี่ยมี สาม กระป๋องด้วยกันนะครับ ก็มาแคมปิ้งได้สบายเลย ส่วนนะครับหม้อนะครับนี่มาเป็นเซตนะครับจบครบอเนกประสงค์มาก ๆ เลยของแบรนด์ Stanley ครับ เป็นหม้อสแตนเลสเพราะว่ามากับกระทะนะครับ นี่พร้อม cooking ได้เลยนะครับ แล้วก็เซตจานชามช้อนส้อมเขียงนะครับ จบครบในเซตนี้เลยครับของ Stanley ส่วนเก้าอี้ชิลๆสบายๆนะครับ จะให้ยืนหรือก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเมื่อย ต้องจัดเก้าอี้มานั่งเลยครับ นี่เป็นเก้าอี้ไนลอนของแบรนด์เคลตี้นะครับ มีโครงเหล็กนะครับ ทนทาน รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ยังเรายังกินได้อีกเนาะนะครับเพราะนางรับน้ำหนักได้สุดๆไปเลยนะครับ
Oh, no, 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 oh, no, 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 no.
แคมปิ้งแคมป์ใจก็ต้องเกาหลีเกาใจต่อนะครับ ได้เวลาอาหารเย็นพอดีเลยนะครับ วันนี้จัดเมนูเป็นรามยอนเกาหลี มีกิมจิเป็นเครื่องเคียงด้วยนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ เป็นไงครับสำหรับคอนเทนต์แคมปิ้งในวันนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช้างว่าปังใน YouTube ของ Central Department Store ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวทานอาหารเย็นก่อนนะครับ
Cause I came to this place looking for a familiar face, and that's when I met you. Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my